เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต สมุนไพรสกัด 9 ชนิดในเม็ดเดียว สุขภาพดีวันนี้กับ CO Oil พื้นคอนกรีตพิมพ์ลาย เทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
บ่อนี้เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ เก็บน้ำได้ประมาณ 20,000 กว่าลูกบาศก์เมตร แต่เดี๋ยวนี้เบ็ดเสร็จแห้งแล้งที่โรงเรียนห้วยแก้ว ที่นาปรงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง เราจะได้เห็นว่าเนี่ยค่ะ ความแห้งแล้ง มันอัปยศอดสู หน้าก็เหี่ยว ตัวเราก็แห้ง แต่ที่สำคัญภัยแล้งมาทุกปี แต่ผู้ใหญ่ใจดีจะทำยังไงที่จะช่วยเยาวชนคนของชาติ และก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตย่านบ้านนี้ทำยังไงกันดี
เดือดร้อนครับเดือดร้อนมากเลย
แรงมากเลย
คือวัดว่าวัดจะอยู่สูงกว่าหมู่บ้านน้ำประปาหมู่บ้านไม่ถึง
ช่วยหนูหน่อยบ้านหนูแห้ง
เราแล้งเราร้อนและเราต้องการน้ำ
ขาดน้ำกันเยอะเลยญาติโยมก็ลำบากนะจุดนี้มันเพราะมันมีอยู่วัดสองวัดนะก็อีกหนึ่งหมู่บ้านนะ
เรามาที่นี่เพราะว่าภัยแล้งวัดก็เดือดร้อน พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนที่นี่ห้วยเกียงเนี่ยมีพี่น้องประชาชนประมาณ 200 กว่า แล้วก็มี 69 หรือ 70 หลังคาเรือนที่ต้องใช้น้ำภาครัฐถ่ายเองก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ไม่ได้ทอดทิ้งครับ
ก็มาดูแล
มาดูแลอยู่ครับ
เป็นห่วงๆหรือว่า
ถ้าชาวบ้านร้องขอไปเดือดร้อนปุ๊บทางอบตก็จะมาดูแลเบื้องต้นอยู่แล้วครับในการที่จะจ่ายน้ำตามแผนของอบตเขา
ก็ทางอบตเขาไม่ได้นิ่งดูดายนะครับ เพราะว่าทางสบตหรือผู้ใหญ่ก็ทำหนังสือขอรถบรรทุกน้ำให้มาเติมน้ำเรื่อยๆครับ
สังเกตไหมว่าพี่น้องประชาชนแห้งแล้ง แต่ว่าในทุนเขียวชอุ่มพุ่มสวายเพราะว่าเขากัก
น้ำครับผม
ขอให้ภาครัฐช่วยเราด้วย
เป็นตำบลที่แห้งแล้งสุดของอำเภอเถินเขาไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนน้ำไหลผ่าน คือมีแหล่งน้ำอยู่นิดเดียวก็คืออ่างเก็บน้ำแม่อาบเก็บได้นิดหน่อย พอช่วงฤดูแล้งก็บรรเทาได้
นิดหน่อย
บรรเทาได้นิดหน่อย
วันนี้พี่น้องประชาชนมาทุกคนเพราะว่าเดือดร้อนเรื่องภัยแล้ง ท่านสมคิดนาคกุลมอบให้กับนายก
สมยศวงศ์เศรษฐีครับ
เพื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะได้ไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่เรามาเพราะว่า
ภัยแล้ง
น้ำทุกหยดมีค่าไหมลูก
มีค่าครับ
เพราะฉะนั้นต้องใช้บริหารจัดการเพราะว่าที่บ้านเราน้ำ
ขาดแคลนนะครับ
เด็กๆก็ต้องสู้ต้องช่วยตัวเองครับเด็ก
เราเดือดร้อนเพราะ
น้ำแล้งบ้านหนูไม่มีน้ำ
วันนี้ธานินทร์ศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนน้ำหมักกระจายรายงานจากอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ
มีอะไรเยี่ยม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 ตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม